ทีมที่เก้านะฮะและเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบ ซึ่งทีมนั้นได้แก่ Amity Fam ครับ จาก AmityStudio จังหวัดราชบุรี
สวัสดีครับผมนะฮะ พบกับรายการของ Amity Family and Channel and Troop and The Gang and Crew and ครับผม วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่น้องๆมาโชว์กันแบบเต็มกราฟเขาเรียกเหมือน run through เลยเต็มเหมือนโชว์จริง ชุดจริง เต้นจริง ล้มจริง ประตูล้มจริงด้วยเมื่อกี้ ไปพบกัน มองที่ตา มอง มอง
Come a little closer cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
Snow cone chili, get it free like Willy. In the jeans like Billy, you be popping like a willy.
Oh. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses.
Oh. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melting. He's my favorite, I always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no. Get it, flip it, scoop it, do it like that, oh yeah, yeah. Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice Chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice cream.
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 미친 듯한 속도 in my life, rah. 너무 빨라 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies, millies 매일 버름 한여름 손목에 얼음. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a treat.
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'. Ice cream, ice cream, ice cream.
ขอนางแบบหนึ่งคนครับนางแบบครับมาถือเสื้อหน่อยครับ ครับ มีเลขสิบหกครับผมเอามาได้มารับมาแลกเสื้อได้เลยนะครับ สองตัวหลังเป็นเลขสิบหกนะครับ แบงค์อะไรก็ได้นะครับผมนะฮะแบงค์สิบก็ได้นะครับถ้ามี เก่ามาก ท้ายแบงค์ใครมีหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกนะฮะห้ามกลับหกหนึ่งนะครับไม่เล่นหวยตรงนี้ นะครับเอาแค่หนึ่งหก นะครับผมนะฮะ และง่ายนิดเดียวครับใต้แบงค์นั้นนะครับถ้าสมมติใครแบบมีเลขแบงค์อ่า มาเลยมาเลยมาเลยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้โหคุณป้าครับ โอ้โหทั้งปึ้งเลย ทั้งปึ้งเลย อ่ะมาเลยมาให้มาให้พี่ดูอ่า นะครับโอเคหนึ่งหกนะครับอ่ารับเสื้อไปเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณรับพี่ๆเขาเลยค่ะ อ่าให้รูปมาโอเค อย่าเพิ่งรีบไปไหนยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับตัวสุดท้ายนั่นแหละครับศรีราชานะครับผมนะเราแข่งกันในซอสพริกเลยตรงนี้ แข่งกันในขวดซอสพริกไปเลย ไม่ใช่ เดินตรงนี้นะครับ
ได้อันเดียวครับ
โทรตามพ่อแม่พี่น้องกันได้นะครับเดี๋ยว โชว์ที่เอในการแข่งด้วย
ลูฟี่ครับ เอาเร็ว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 ลูฟี่เร็วลูฟี่ ฟี่ผีเป็ดอยู่ไหนผีเป็ดอยู่ไหน
ร้อนอย่างนี้กระหายน้ำ
มึงดูดีๆนะเว้ยมันมีสามอันอันไหนที่มันฉีดไม่ได้ เออโชว์อะไรนะโชว์อะไรนะ
เป็นการโชว์สิงโตนะครับจากนครสวรรค์นะครับ ไม่ใช่เป็นเทควันโดสายเหลืองนะครับ อีกสักครู่เดียวอีกสักครู่เดียวเป็นเป็นทีมน้องๆเป็นทีมของอ่ะ ดินตาดินจาดินดินตัง ออกสไตล์ญี่ปุ่นสักนิดหนึ่ง นะครับ
นี่แค่คนดูไม่ใช่มีทีมอื่นอย่าหลุด มึงหลุดกันมาเยอะแล้ว
อีกสักครู่เดียวนะครับไฮไลท์เป็นแบบ
อยู่กับตัวเองนิ่งสงบ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
หลับตา และไอ้พวกที่จะต้องถอดชุด สามคนฟิล์ม ถอดได้ไหม ถ้าสายรัดแน่นอย่างนั้น ไอเปอร์ได้ไหม ไปเอา prop ของตัวเองมาที่จะต้องหยิบ จำลองเหตุการณ์มา prop ทุกทีทุกทีมขึ้นไปเอามา ทุกคนหลับตา
นะครับเดี๋ยวน้องๆเตรียมตัวแล้วกันอีกสักแป๊บเดียวนะครับผมได้ชมแน่นอน
หลับตา ฟังหรือเปล่าเนี่ย
นะฮะ
หลับตา
วันนี้นะครับก็ วันที่บอกกันไว้นะครับเราจะนำตัวนี้ไปแข่งนะครับ น้องซ้อมกันมารีด้วยแล้วกันนะครับ
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉。たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番。 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be。見せてやろうオリジナルブイアイピー。
Hi, hi, many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional. Make you shake your cats, thank you. Haters take it personal.
Like a Canada 対鉄をネオトークを滅亡なくなっちまう前に熱を発散しきちまおうぜ。 Let's go 熱望靴開きラッポンラブから S go にじゅうごじゃないにご入力する座標ピンポイント。
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
はい、私テリヤキボイス、あっという間吹き飛ばすノイズ、慢心してますんでゲットペンの数も増えてます。ベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ。
โอเคครับอ่าเด็กๆขอบคุณน้องชมด้วย อ่า โอเคนะครับ เสื้อตัวสุดท้ายนะครับ
อาการเป็นไงฮะ
นะฮะ
อาการเป็นไง
กินน้ำก่อนลูก
เป็นไซส์เอ็กซ์ แอล ด้วยนะครับผมนะยาย
กินน้ำกินน้ำ
ลืมหานะ เดี๋ยวลองช่วงนี้ให้น้องๆพักก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ซื้อเลยซื้อเลยเนี่ยเด็กอยู่กินน้ำเลย
ไปแล้ ว
เห็นไหมต้องมั่นใจสิ
อ่ะ นางแบบครับนางแบบอยู่ไหนฮะนางแบบ ศูนย์บาทเลย สตาร์ทแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะ ผมเก็บพิตตี้ได้ไหมฮะผมเก็บ เริ่มที่ศูนย์บาทครับเริ่มที่เท่าไหร่ครับมีใครให้เท่าไหร่บ้างครับผม ขอบคุณมากครับ ไม่มีเดี๋ยวผมแจกกันนะครับอ้าวอย่างนี้ก็แจกรอแจกเดียวเลย มีใครอยากให้เท่าไหร่ก็ให้ได้เลยตรงนี้
แม่บอกหยอดทุกวันเลย
เออแล้วแม่บอกแม่อยากทุกวันเลยนะครับผมนะฮะ
แม่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็พูดถูกใช่ไหมอังกฤษนะครับอ่ะขอเสียงตบมือให้น้องอังกฤษด้วยครับผม
เสียงของมึง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชัยนุชมีสมบูรณ์หนึ่งในสมาชิก Amity ค่ะ และหลายท่านคงจะได้เห็นพวกเรามาซ้อมที่นี่กันบ่อยๆใช่ไหมคะ แต่แต่บางท่านคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเราซ้อมไปทำไม เมื่อวันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมในจังหวัดราชบุรีนะคะ มีการประกวดเต้นโครงการ To Be Number One ค่ะ ซึ่งพวกเราใน Amity ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดราชบุรีไปแข่งต่อระดับรอบภูมิภาคค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจและช่วย support พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากครับโอเคแล้วน้องทิ้งประโยคด้วยว่าหนูจะตายแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงก่อนแล้วกันนะครับผมนะ อีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวน้องๆจะโชว์อีกหนึ่งรอบให้น้องๆพักก่อนแล้วกันนะฮะ ได้แค่นี้
อะไรเนี่ย <laughs> หมอเหมือนหมอลำเลยอะ
ก็สภาพที่เห็นนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับผมนะฮะ
เจ็บตานะ เอาไหม
แล้วก็มาได้ทุกวันนะครับน้องๆจะซ้อมกันทุกวันนะครับอีก
เอาป่ะ
น่าจะอีกไม่กี่วันนะครับ
ผักเหรอ
ซ้อมถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับวันนี้ก็ยี่สิบสองแล้วอีกสี่วัน นะครับก็มาให้กำลังใจน้องๆได้เช่นเดิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ
ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะจะได้ช่วยช่วยติด
เฮ้ย ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับผมนะ อ่ะ
ไหวไหม
พูดกับพี่ที่อยู่ข้างบนด้วย
Beatbox อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
beatbox beatbox
อ๋อ beatbox
ลำโพงมันเล็กอะมันออกไม่มันมันออกเบรกไม่หนักอะ
ลำโพงมันเล็ก
ไม่ได้ ไม่ได้ มันลำโพงมันไม่ได้
ใช่ไหม แต่ละคนมี อะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายโดยเฉพาะโชว์รอบแรกก่อนจะเต้นทีรอบแรกนี่เป็นอะไร
มีคนรักก็หนูมาบอกว่าเป็นนี้ค่ะ
เปอร์เป็นอะไร เพราะไม่รอบคอบ ทำไมถึงไม่รอบคอบ เนี่ยแล้วดูสิ ตกไหม แล้วทำไมไม่ไว้ดีๆ มีใครมีปัญหาอะไรไหมส่วนของ
แอบดูน้ำอ่ะ
มีพี่ตะกี้ใช่ไหม ที่ทำลาย
เดินเข้าไปในประตูแล้วขาไปเกี่ยวแบบเกี่ยว
อ่าแสดงว่าการวางพ็อป
แต่เนี่ยตื่นเต้น เออตื่นเต้นแล้วมัน มันลน ถามว่าดีไหมเต้นดีนะเต้นดีไม่ได้อะไรแต่ตื่นเต้น ถ้าเอาเล็กน้อยนะ ที่ว่าปลายกับกูอะยกเร็วไปตอนถีบอะมันเลยมันเลยไอ้นี่มัน แต่ถ้าไม่กรี๊ดเมื่อไหร่แหละ fail จะรู้สึก fail ว่ามันไม่กรี๊ดเลยเหรอวะ ทำยังไงก็ได้ เมื่อวานเก็บ feeling ตัวตัวต้องเอาไปใช้นะที่ว่าใช้น้อยไปต้องเยอะกว่านี้ นะเรื่องเต้นเป็นเรื่องที่มา ช่วยกันทำงานถือว่าเป็นงานของตัวเองแล้ว ที่พวกพี่ วางไว้ให้แค่นั้นเอง ช่วยกันทำงาน ช่วยกันอะไรเงี้ยที่ว่า จะทำงานล่าช้า ที่
ส่ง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 
นะครับคนเห็นไหมว่าคนเขาสนับสนุนเราอย่างหนึ่งเลยที่เราต้องจำไว้คือ เราต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ถ้าเราทำงานเนาะพอเราไป
ทำพิธี
ช่วยกินข้าว
ทางญี่ปุ่น
ไม่รู้ว่าต้องมีคนต้องไปเรียนพิเศษหรือเปล่า แต่เรียนพิเศษอะไรก็ได้ห้ามมาเวลา
ใช่เหมือนทางญี่ปุ่น
เฮ้ยโยเม
โยเมเออใช่
อามิ
อามิ
นี่ไง
ร้องไห้ด้วยร้องไห้ด้วย
ต้องร้องไห้แบบต้องการ
ตาไหล ตาเหลือก
ที่ว่าเขารอ
มีคนหนึ่งครับนอนตายอยู่ครับ
แก้ไม่ได้เพราะว่าหาซื้อไม่ได้มึงไปกินเพิ่ม
ทำอะไร
เหมือนเหมือนเหมือน
ทำอะไร
อยู่นาไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ไปกินพี่ก็คือไปกิน
อะไร นี่อะไรเนี่ย
จะเป็นลูฟี่ตกเรือ ลูฟี่ตกเรือ
ไม่ได้เอฟ
เป็นไง
แม่สวัสดีครับ
สา อาการเป็นไง
อ๋อ ว่าแล้วทำไมสาเหมือนสามันเหมือนฝรั่งนะ
ฮะ อาการเป็นไง
หน้าคล้ายๆพ่อพ่อเป็นคนจีนใช่ไหม ใช่ไหม
เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยไหม
กินข้าวเวลาเดียว
แล้วมึงจะพูดไม่รู้เรื่องอะไร
ตาปือแล้วเมื่อกี้เนี่ยนั่งฟังอบไม่รู้เรื่องเรา หนูชื่อสาลีนี่
กินมั้งเหอะสาไม่ต้องมานั่งลดน้ำหนักนะ
นี่ อันนี้น้องเป็นไงครับ
อืม
นะฮะ
น้องๆไม่รู้ยังไงแต่กูจะไปกินหมูกระทะ
อะไรของพี่เบื้องหลังคนเหยียบเป็ดกูไอสัตว์ กูทำตั้งนานไอ้เหี้ย อีกแล้วเหรอเมมจะเต็มแล้วเนี่ย ภูมิใจจริงๆ